เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Driveworld กันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่วันนี้นะครับผมก็เป็นวันเสาร์นะครับคลิปที่แล้วเราไม่ได้อัปเดตนะอาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าทีนี้มาไม่พลาดนะครับผมไม่พลาดเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมไปทำงานนะครับผม ติดช่วงนี้ติดงานเยอะครับ <laughs> แล้วผมไปทำงานที่บางปูครับผมก่อนที่จะไปรับชมผมเรามาจุดพลุกันดีกว่าผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมใครที่กด Subscribe แล้วให้เอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ครับผม แล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายใน3 2 1 กดครับผมเรียบร้อยครับนี่ผมไม่ลืมเปลี่ยนกล้องนะรอบนี้นะ คือลืมมาแบบโอ้โห 3-4 คลิปได้มั้งทุกคนนะฮะ สักพักจะปิดกล้องแล้วนะผมขี้เกียจเปิดแล้วนะลืมบ่อยเหลือเกินนะครับผมโอเควันนี้ผมมีอัปเดตอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับผมนี่เป็นรถฟรีนะคันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นรถ quest นะผมรู้สึกเป็น Evo นะครับไม่4ก็5เนี่ยผมขอดูดีๆหน่อยสิน่าจะแบบทรง Evo 4 มากกว่า 5 นะครับผมอันนี้เดาๆนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมนี่ก็คือรถ quest นะครับต้องสำเร็จเนี่ย10 ภารกิจนะครับผมก็คือ weekly quest เนี่ย10 ภารกิจเลยนะผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคก็คือต้องสำเร็จทั้งหมดเลยนะผมก็มันพอดีเป๊ะเลยนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็รถที่แบบมาใหม่อีกคันนึงเนี่ยนะครับผมก็คือคันนี้นะครับผมบอกว่าดูจากเลขสเปคแล้วเนี่ยเดิมๆคือแบบโคตรโหดเลยนะครับทุกคนแต่ว่าราคามันนะสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับผม <laughs> โอ้ ราคามันเวอร์จัดนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมให้ดูแล้วผมว่าสเปคมันเป็นไงดูดิ527นะครับเดิมๆนะฮะคือแบบบ้าไปแล้วนะครับผมโอ้โหเดิมๆวิ่ง527แล้วก็แรงม้าเนี่ย 1,200นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับต้องรอดูว่าผมว่าจะมีโอกาสให้รีวิวมันหรือเปล่าเพราะว่ามันแพงจัดนะครับแล้วก็อันนี้ยังไปต่อเหมือนเดิมนะครับผมภารกิจ Winter Rally เนี่ยนะครับผมไปยันโหยันมกรานะปีใหม่นะครับทุกคน <laughs> คือเก็บชิวแหละทุกคนตอนนี้นะครับผมเพิ่งได้แค่444เองอะมาเดี๋ยวเรามาภารกิจนี้ดีกว่าเพราะว่าผมไม่รู้ว่าใช้เวลานานไหมนะผมเรา warp ไปเลยนะครับผมเผื่อคนแบบอยากได้รถฟรีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอะไรวะโอ้กด warp ไม่ได้ bug ก่อน่าจะ bug แล้วผมขอลองออกเข้าใหม่แป๊บโอเคเข้ามาใหม่แล้วครับผมลอง start event ดูปึ๊บไม่ไปว่ะทุกคนอะไรวะเนี่ยโอเคได้แล้วทุกคนอันนี้คือผมเปลี่ยนเซิร์ฟมาเลยนะผมเป็นเซิร์ฟ VIP ของน้องคนหนึ่งนะผม <laughs> แล้วก็กด start event ปกติเลยนะผมคือเมื่อกี้มัน bug จริงๆนะครับผมผมแบบงงเลยนะครับผม <laughs> bug แบบทุกอย่างเลยนะในเกมนั้นนะคือ map นั้นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมโอ้ นะแต่ว่าตอนนี้คือได้แล้วย้ายเซิร์ฟมาเลยนะครับผม <laughs> อยู่คนเดียวเลยชิวๆเลยนะครับเราก็งงว่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้วะมันก็ไม่น่าจะแบบมันก็ไม่น่าจะงี่เง่าขนาดนั้นนะครับผมในภารกิจนี้นะครับ <laughs> ครับผมโอเคโอ้โหแต่โคตรไกลนะโคตรไกลอ่ะมันจะไกลอะไรขนาดนี้วะทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โห โอเคทุกคนถึงแล้วครับโอ้โหไกลจัดนะครับบอกเลยโอเคใช้รถธรรมดาก็ได้นะไม่ต้องเป็นรถใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วเมื่อกี้บั๊กก็เลยแบบลองมั่วไปเลยนะครับ นี่ครับผมโอ้โหแต่ว่ามันก็จะทำให้เราขับยากขึ้นนะครับผมโอเคไปเจอกันตรงนู้นเลยดีกว่านะครับไม่มีอะไรมากนะโอเค 0.6 นะครับผม 0.4 นะฮะดูซิว่าเราเนี่ยจะต้องส่งกี่รอบนะครับผมมันถึงจะได้รถฟรีคันนั้นนะครับผมแต่ว่า มันไกลอะผมว่าไม่กี่รอบก็อาจจะได้นะครับผมลองมาส่งดูนะครับ ปึ๊บนี่เอา part มาส่งนี้อ๋อประมาณ3รอบนะครับผมเป็นแบ่งเป็น3 stage นะครับผม แต่ว่ารอบที่2เนี่ยเหมือนมันให้ไปชนอะไรสักอย่างแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งเข้ามาแล้วก็มาลองเล่นพร้อมคุณผู้ชมเลยนะครับผมเนี่ยนะครับผมเป็นแบบ เหมือนชนฟักทองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องชนไปจนมันครบอะแล้วเราก็ไปส่งนะครับ6ชิ้นนะครับผมปึ๊บ3เดี๋ยวทำไมไม่ขึ้นอะ4 5แล้วโอเค6ชิ้นนี้แล้วกันผู้โชคดีไปครับผม <laughs> นี่ได้แล้วนะครับเฮ้ยประตูอะไรอยู่ข้างหลังวะ บั๊กอะไรคือบั๊กโคตรเยอะนะครับเกมอะไรวะเนี่ยโอเค ถึงแล้วนะครับผมชิลจัด นี่ผมว่าทำจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวเลยครับผมโอเคมันต้องการ29อันนะผมคือเราก็ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะย้ำไว้เรื่อยๆเลยนะจนครบ29อันครับผมอ๋อเมื่อกี้เหมือนมันไม่ได้บั๊กนะมันเป็นน่าจะเป็นชิ้นส่วนของรถนะครับผม <laughs> เนี่ยคือเราไปเก็บชิ้นส่วนของรถมาแล้วก็มาประกอบตรงเนี้ยอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคถึงแล้วนะครับผมถึงแล้วนี่ได้แล้วนะครับผมรอบสุดท้ายนะนี่รถเราเรียบร้อยครับผมชิวๆนะครับ สบายสบายกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วเราก็ได้รถมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาดูกันดีกว่านะครับแล้วก็เราดูรีวิวได้เลยครับผมแต่ว่ามันเป็นรถที่ไม่แรงอยู่แล้วนะเป็นรถกลางเหมือนไอ้รถเรือนะครับผมทรงเดียวกันเลยนะโอเคก็ประมาณนี้ผมเราดูรีวิวคลิปเต็มดีกว่านะครับอันนี้แค่พรีวิวเล็กๆน้อยๆนะฮะโอเคมาเฮ้ยผมใช้รถคันใหม่คันโปรดมารีวิวดีกว่าวะทุกคนนะเฮ้ยยังไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้รีวิวไม่ได้ ผมยังไม่ลงคลิปรีวิวนะครับใช้คันเดิมนี่แหละ <laughs> โอเคผมต่อมานะฮะน่าจะเป็น quest ของ รายสัปดาห์แล้วนะครับผม10อันนะฮะโอ้ก็ง่ายอยู่นะผมว่าพอมันเปลี่ยนมาแบบเนี้ยคือง่ายขึ้นนะตอนแรกมันเก็บเป็นแต้มใช่ไหม <laughs> อันนี้คือมันกลับมาเก็บเหมือนเดิมนะครับผม อธิบายง่ายๆเลยครับผมไอ้ที่เป็นกรอบสีทองเนี่ยให้ทุกคนกด go ไปเลยแล้วก็แข่งให้ชนะนะครับผมมันบอกให้ beat time ก็คือชนะภายในเวลานี้ครับผมชนะคือเร็วกว่าเวลาพวกนี้นะครับผมอันนี้คือง่ายๆนะกรอบสีทองผ่านไปแล้วก็ drive 80 กิโลเมตรนะครับผมคือการขับไปเรื่อยๆนะครับผมให้ถึง 80 กิโลเมตรนะแป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็ collect 100 ดาวนะครับผม from jump tab นะครับอันนี้ แนะนำเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีอัปเดตมาใหม่นะครับผมแนะนำให้ไปจุดนี้แล้วกันนะครับผม ทุกคนก็ไปแบบปกตินะทุกคนเหินไปปกติเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันอัปเดตอะไรมานะครับซึ่งผมโคตรชอบเลยนะครับผมคือเราแบบไม่ต้องเอาตัวไก่มายืนนะครับผมเนี่ยเรากด teleport back แล้วมันก็แบบวนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับผมจนถึง100ดาวเลยนะครับผมนะคือแบบพอมีระบบนี้มาปุ๊บสบายขึ้นเยอะนะครับผม <laughs> ดูดินะครับผมแล้วเราก็วนไปเรื่อยๆนะครับผมนี่แป๊บเดียวได้14ดาวนะครับแล้วก็ complete food delivery นะครับผมfood delivery นะฮะคืออันนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมไปส่งให้ดูแล้วกันนะครับผมกด F ส่งมาเลยนะครับผมแล้วเราก็ไปส่งนะ 2.2 กิโลเมตรนะครับ มาถึงแล้วนะครับผมทำแบบนี้10รอบแล้วครับผมแล้วก็มันจะได้มาชิวๆเลยนะครับผม10รอบนะโอเคต่อมาผม finish race obby นะครับผมกด go ไปเลยนะครับผมอันนี้นะมันก็จะพาเราวาร์ปมาแข่งเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยความใจเย็นแล้วก็มีสมาธิกับมันนะครับผม เพราะว่าถ้ารีบเนี่ยก็คือร่วงน้ำแน่ๆนะครับผมผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมเนี่ยนะผมเราก็ต้องแบบอาศัยความใจเย็นนะครับผมเรา ใจเย็น <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่โอเคเหินเข้าเส้นชัยไปเลยนี่ก็เคมมาเลยนะผมได้แล้วนะฮะชิวๆเลยไหมโอเคต่อมาผมที่ทุกคนรอคอยแล้วผมก็คือหา3บานนะครับผม <laughs> นะครับผมหา3อันนี้ in USA นะครับผมก็คือโรงนาผมจุดแรกครับผมมาปุ๊บว่ามันก็เจอเลยผมโอ้โหคือหาง่ายกว่า part เยอะเลยคือมันจะใช้เวลาแบบแป๊บเดียวทุกคนเดี๋ยวผมหาให้ดูนะน่าจะใช้เวลาเร็วมากๆเลยด้วยซ้ำนะครับผมโอเคต่อมานะครับผมเรามองรอบๆก่อนนะครับผมถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็ขับไปเลยนะครับอย่างนี้นะฮะโอเคเจอแล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ชิวๆชิวๆจุดที่2โอเคจุดสุดท้ายนะครับผมอยู่แถวนี้นะครับผมจะวาร์ปมาสักตรงนี้แล้วกันนะครับผมนี่ redwood นะครับผม redwood ไม้แดงไม้แดงโอเคแล้วเราก็ขับไปเลยนะครับผมลองตามทางไปก่อนนะครับผมเผื่อเจอนะโอเคเจอเลยนะครับโอเคง่ายจัดนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับสำหรับการหาโรงนา3ที่นะครับผมเหมือนรู้ว่าเราแบบเปิดเทอมกันอยู่ใช่ไหมเกมนะครับผมก็เลยแบบ <laughs> ประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลยนะครับผมโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยแบบนี้ผมมาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับมีหลายสีหลายสไตล์นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.